เพจซุปเปอร์ไกช็อป ขาย ID เกม บริการขาย ID เกมราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ID ราคาร้อน รับจบทุกราคาสวยๆ พร้อมจบ ระวังคนแอบอ้างเพจกันด้วยนะครับ เพจจริงจะไม่ทักหาใครก่อน เพจจริง ผู้ติดตาม 60,000 คนขึ้นไป เพจจริง ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
ก็ต้องการสวัสดีน้องๆเด็ก ไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะ
Chegou a hora,
ครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันใน
Chegou a hora,
เกม
solta o som.
Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้ก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสายฟรีนะครับก็คือนะครับผมกิจกรรมรับชุด Venom ฟรีๆกันถาวรยกเซิร์ฟนั่นเองจะรับยังไงหาโทเค็นยังไง วันนี้นะครับจะมาสอนหาโทเค็นแล้วก็รับชุดฟรีๆกันยกเซิร์ฟเลยนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ในส่วนข้อมูลในคลิปนี้แล้วนะครับจะมาสอนรับกันฟรีเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูในส่วนกิจกรรมสายฟรีกันก่อนนะในส่วนกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานั่นเองนะครับอยู่ในส่วนตรงนี้กดที่ตรงเพื่อนนะครับตรงนี้นะครับนี่แล้วก็กดมาที่ ตามกลับมานั่นเองนะครับก็จะมีนะครับตามกลับมารวมพลฮีโร่นะครับกำจัดวายร้ายนั่นเองนะครับนี่ก็มีให้กดรับเลยนะครับเชิญครบ7คนนะครับรับไปเลยนี่เลยนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอกดรับไปเลยแล้วก็เปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับปั๊บ นะครับแล้วก็ เข้ามาที่ห้องแต่งตัวนะครับทีนี้ก็จะอยู่ในส่วนกล่องตรงนี้นะครับนี่นะครับอ่ะมาแล้วกล่องอยู่ตรงนี้เลยนะครับตอนนี้พี่มีอยู่16กล่องนะครับดูซิว่าจะเปิดนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับมาเดี๋ยวพี่ขอเปิดเลยแล้วกันนะครับเอาสัก15กล่องแล้วกันเหลือไว้กล่องหนึ่งแล้วกันนะครับมา ขอเปิดไปเลยดูซิว่าจะได้เพชรหรือเปล่านะครับเปิดเลยพึบโอ้โหโคตรเกลือนะครับผม ได้แต่โทเค็นนะครับ เกลือปึ๊บ โคตรเค็มโอเคก็เหลือไว้กล่องหนึ่งพอนะครับในส่วนนี้นะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาใครที่ ยังไม่ได้ไป เชิญเพื่อนเนี่ยนะครับก็รีบๆเลยนะครับเอารหัสไก่ไปเชิญรหัสตัวเองก็ได้นั่นเองนะครับประมาณนี้ ทีนี้แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire Pro League Season 5นะครับก็มี กิจกรรมนะครับสายฟรีในส่วนชุดนะครับนี่มี skin ปืนถาวรด้วยนะครับถ้าคนดูครบ 300,000 คนดูนะครับ ดูไลฟ์สด นะครับ 300,000 คนดูแล้วก็ ในส่วน skin ปืนนะครับ7 skin เนี่ยก็จะอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับภารกิจเด็ด7วัน7 item ฟรีนะครับก็คือจะเริ่มวันที่18ตุลาคมนั่นเองนะครับถึงวันที่24ตุลาคมเลยในส่วนนี้ skin ปืนนะครับแล้วก็จะมีนะครับเล่นครบ จบแจกนะครับเพียงเข้าเกมตอบคำถามนะครับทำภารกิจนะครับก็จะรับตั๋วทั้ง4ตั๋วเลยแล้วก็จะมีบัตรเปลี่ยนชื่อ บัตรสร้างห้องนั่นเองนะครับเริ่มวันที่18ตุลาคมเหมือนกันนะครับในส่วนนี้นะครับผมเนาะก็จะเป็นกิจกรรมในส่วน Free Fire Pro League Season 5เลยนะครับผมนะในส่วน skin ปืนถาวรก็คือรับได้ในวันที่ 23 ตุลาคมนะครับเวลาบ่าย 1เป็นต้นไปนะครับอันนี้ก็คือถ้าดูไลฟ์สดครบ 300,000 คนนะครับก็คือจะได้รับในส่วน skin ปืนถาวรแล้วก็ชุดฟรีๆถาวรแล้วก็ ตั๋ว Diamond Royale อีก3ใบนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับผมนะแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นกล่องอาวุธนะที่อัปเดตเข้ามาใหม่นี่ เป็นกล่องอาวุธตัวนี้เลยนะครับก็จะมีปืนตัวนี้นะครับ USP นะครับแล้วก็จะมีปืนทอมสันนะครับมีM82B นะครับแล้วก็จะมีสไนมีโอ้โหประมาณนี้แหละนะครับก็ค่า stat ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับผมนะใครที่อยากได้ก็มาลองสุ่มกันดูนะครับกล่องละ35เพชรเท่านั้นเองนะครับในส่วนนี้แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้เนาะ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับใครที่ไม่มาสุ่มเนี่ยนะครับรีบๆเลยนะครับสำหรับ ดาบคาตานะนะครับแล้วก็ไอวอลนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเท่จัดๆนะครับผมแล้วก็อะไรอีกนะที่พี่ว่าจะมาอัปเดตนะครับก็จะมีในส่วน เดี๋ยวพี่หาก่อนนะไม่น่ามีอะไรแล้วแหละนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับแล้วก็เร็วนี้นะครับพี่จะเปิดนะครับรับคนเข้า clan นั่นเองนะครับเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมา stream สดนะครับไลฟ์นะครับผมคัดคนเข้า clan นะครับใครที่อยากได้ทำตัวว่างๆไว้เลยนะครับ clan พี่เลเวล3นะครับนี่นะครับ PNG นะครับ e-sport นั่นเองนะครับผมนะใครที่อยากเข้า clan พี่เตรียมตัวนะครับตอนนี้มีสมาชิกอยู่14คนนะครับขาดอีกอยู่อีกครึ่งหนึ่งนะครับขาดอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวพี่จะเปิดรับแล้วกันนะครับผมนะ แรงไหนได้หมดขอแค่ฝีมือตึงๆพี่รับหมดนะครับเดี๋ยวพี่ขอคัดใน stream แล้วกันในส่วนนี้นะครับผมนะแล้วก็
Chegou a hora,
มีกิจกรรมอะไรอีกหรือเปล่าพี่ดูก่อนนะ
solta o som.
ว่ามีอะไรอีกหรือเปล่าไม่น่ามีแล้วแหละนะครับทีนี้มา เดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนกิจกรรมนะครับรับ ของฟรีกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรม Venom นะครับรับชุดนะครับฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกเรื่องนะครับสำหรับ วันที่16ตุลาเนี่ยก็คือจะได้รับในส่วนหมวกกันน็อกตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นหมวกกันน็อกตัวนี้โคตรเท่นะครับ login เข้ามารับฟรีๆถาวรกันยกเซิร์ฟเลยในส่วน หมวกกันน็อก Venom นั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับทีนี้มา เราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมนี้ว่ารับยังไงนั่นเองไปเราไปดูกันเลยนะครับผม
Chegou a hora, solta o som.
โอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับผมก็ได้รับ
Chegou a hora,
กันทั่วหน้าเลยนะครับสำหรับถ้าใครเนี่ยเก็บโทเค็นครบนะครับ15โทเค็นก็คือสามารถแลกชุด
solta o som.
Venom ฟรีๆถาวรกับยกเซิร์ฟได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนกล่องศพ Venom ก็คือ5โทเค็นก็คือแลกได้แล้วในส่วนนี้ครับแต่ว่าเก็บโทเค็นเนี่ยก็คือเก็บตามจำนวนวันนั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับในส่วนคลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับหาโทเค็นนะครับแล้วก็เอาโทเค็นมาแลกชุดฟรีๆนั่นเองนะครับส่วนการหาโทเค็นก็ง่ายๆตามที่เขาบอกในกิจกรรมเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ยังไงมันไม่ได้ drop ในส่วน มันไม่ได้ส่วน <laughs> หรือว่ามัน drop จากการจบเกมด้วยวะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาข้อดีก็คือถ้าเราเกลือเนี่ยเราจะได้ในส่วนตรงนี้มานะครับโทเค็นตรงนี้เห็นไหมตอนนี้พี่มี26ใช่ไหม ตอนนี้พี่มี26สมมุตินะครับตอนนี้คือแลกได้เลยนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมนะครับก็คือข้อดีก็คือ ถ้าใครนะครับถ้าใคร เล่นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาแล้วมีโทเค็นเหลือเนี่ยก็คือสามารถแลกได้เลยฟรีๆเราไม่ต้องไปทำภารกิจรอให้เต็ม15โทเค็นนะครับในส่วนนี้ก็คือถ้าเราเกลือในส่วนกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาเราสามารถเอามาแลกได้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แหละนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับคลิปนี้อาจจะขัดข้องเล็กน้อยนะเพราะว่าพี่ เพิ่งอัดในโทรศัพท์นะ
Chegou a hora,
ครับผมอัดในโทรศัพท์
solta o som.
iPhone นั่นเองอาจจะ
Chegou a hora,
ไม่คล่องเท่าไหร่เพราะ ว่าอัดในมือถือนะครับส่วนปกติเนี่ยพี่อัดในคอมนั่นเองนะครับโอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แหละอย่าลืมนะครับคลิปนี้พี่ขอ
solta o som.
5,000 ไลค์เหมือนเดิมนะถ้าครบ 5,000 ไลค์พี่มีบัตร Garena แจกใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน EP ตอนเย็นละกันว่าจะสอนอะไรแจกอะไรอย่าลืมติดตามตอนเย็นกันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกับสวัสดีครับ